สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มารับชมนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ชุดล่างอย่างเดียว งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นี่ครับ ตอนนี้คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับ งวดที่ผ่านมา 90 ตรงๆ นะครับ ให้ล่างไปบนนะครับ ก็ถือว่าบ่เข้านะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ครับ ชุดล่างนะครับผม 90 ไปบน ชุดบนคุณปุ้ยให้ 09 มา 90 อยู่ครับ ชนกันที่ 0990 นะครับ ชุดบนเข้า 0990 อยู่ครับผม แต่ว่าชุดล่างนะครับ ให้ 90 ไปบนนะครับผม มารับชมนำกันครับ ตอนนี้คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 สำหรับชุดล่างอย่างเดียวคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ เอางวดนี้นะครับ ให้ตรงๆ เด้อคุณปุ้ยเด้อ <laughs> เอาไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีนะครับผม ครับ จะพา FC ท่านผู้ชมนะครับ มารับชมชุดล่างอย่างเดียวนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ โอ้ เสียดายนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
90 ตรงๆ แต่ว่าให้ชุดล่าง ชุดล่างไปบน ชุดบนพันให้ 09 นะคุณปุ้ย
ครับผม ออกตัวกลับ
ก็ถือว่าแม่นแล้ว ชุดบนถือว่าแม่นแล้วนะ ถือว่าเริ่มเดินดีแล้วท่านผู้ชมนะครับ สำหรับเซียนพูดน้อยคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ เอา ปลายปีมาแล้ว เริ่มแม่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ เริ่มแม่น เริ่มเดินดีแล้วนะครับ ชุดล่างได้แล้วแม่นบ่ครับคุณปุ้ย
ได้เลยครับผม
ครับ มีปรับ มีเปลี่ยนสูตรบ่ครับ
ก็มีครับผม ครับ มีครับ
ครับ มีปรับสูตรนะครับเนาะ ครับ <coughs> คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ สัญจรนะครับ คุณปุ้ย ก่อนในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 66 นะครับ เอา งวดนี้ <coughs> เอาให้แม่นๆ เอาให้ตรงๆ ครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ ชุดล่างนะครับเนาะ เอาเลยครับ
ครับผม เด่นล่าง เด่น 9 รอง 8 ครับผม
วิ่งล่างนะครับผม เด่น 9 รอง 8 ครับ
ครับผม จับคู่ก็มี 92 ครับผม
จับคู่มี 92
ครับผม
ครับ
93 ครับผม
93 ครับ
96 ครับผม
96 ครับผม
82ครับผม
82ครับ
ครับผม 83ครับผม
83ครับ
86ครับผม
86ครับผม เด่นล่างนี่เด่นเก้ารองแปด
ครับผม
ครับเน้นชุดไหนครับคุณปุ๋ย เน้นชุดไหน
เน้น 92 93 96ครับผม
92 93 96เน้นละเก้า
ครับผม
เน้นที่หลักเก้านะครับสำหรับชุดล่าง10ล่างได้ตัวไหนครับหลัก10ล่าง
หลักสิบล่างได้ 9กับ8ครับผม
10ล่าง9กับ8นะครับหน่วยล่าง
2 3 6ครับผม
หน่วยล่าง2 3 6อ่ะเอาท่านผู้ชมนะครับหลักสิบหลักหน่วย9กับ8นี่ให้อยู่ในหลักสิบเลย
ครับผม
หน่วยล่างคือ2 3 6มั่นใจว่างวดนี่คุณปุ๋ย
ครับมั่นใจครับผม
บ่ติดศูนย์มันบ่ชุดล่างงวดนี่
วันนี้ผมมีติดศูนย์ครับผม
ชุดล่างบ่ติดศูนย์
ครับผม
ชุดบนที่ให้ผมมานี่เดี๋ยวนะครับเด้อชุดบนที่ให้มา ชุดบนนี่เด่น3กับ2เนาะครับผม
ครับผม
ต่อชุดบนนี่มีติดศูนย์อยู่
ครับผม
แต่ว่าชุดล่างบ่ติดศูนย์เอาท่านผู้ชม มักที่สุดมักคู่ใดคุณปุ๋ย
แต่ผมมักบ่ครับผมผมมักกัน
ครับ
93ครับผม
มัก93
ครับผม
จังได93มันก็ไปตรงเลขอาจารย์ที่เข้าเจ้าเด่นให้เก้าได้เข้าเจ้ากับมัก93จังไดคือมักตรงกัน
เพราะว่าแต้มถ้าขั้นแต้มเด่นมันแต้มสองครับผม
อืมอืม
เพราะว่าถ้าขั้นใส่แต้มเด่นครับผมแต้มตัวเดียวคือแต้มสองครับผม
เอา8นี่คือบ่มีแต้ม2คือมีแต่แต้ม0แต้ม1แต้ม4
ไอ้นี่ผมใส่แต้มรวมตัดครับผม
อ่า
ถ้าขั้นทุนทุกสูตรอะมันจะทุนเด่นที่แต้มสองครับผม
ครับอืม
ครับผม
อืม
เพราะว่าหลักหน่วยมันบ่มีสี่ครับผมมันเลยบ่มี
อ่า
84ครับผมแต้มสอง
ครับ <laughs> เอาเด่นล่างเด่นเก้าด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ91นี่91นี่บ่เด่นบ่แต้ม <coughs> แต้มศูนย์อยู่เด้ <coughs>
91 นี่บ่เด่นครับผมครับ
บ่เด่น
แต่ก็มีสิทธิ์มาได้หมดครับผม
มีสิทธิ์มาได้หมด เอานะครับ ศูนย์นี่ก็บ่มีล่าง ล่างไม่มีศูนย์ <coughs> ศูนย์นี่คือว่าบ่มีติดล่างแม่นบ่คุณปุ้ย
บ่มีครับผมครับ ศูนย์งวดนี้บ่มีติดล่างเลยครับผม
ศูนย์ไม่มีล่างนะครับผม ล่างไม่มีศูนย์ได้ท่านผู้ชมเด้อ คุณปุ้ยบัวใหญ่ <laughs> แต่ว่าเก้าเด่น
ครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูด้วยกันนะครับ ของตัวเลขคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ครับ คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เด่นล่างวิ่งล่าง 9 กับ 8 แม่นบ่คุณปุ้ย
แม่นครับผมครับ
เด่นที่ 9 8 นี่เป็นตัวรองป่ะครับ
ครับผม 8 เป็นตัวรองครับผม
8 เป็นตัวรองนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลัก 10 ล่างก็คือ 8 กับ 9 ครับ หลักหน่วยล่าง 2 กับ 3 งวดที่ผ่านมานี่ ผ่านมาบนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ <laughs> 10 กับล่างนี่ 10 กับล่างหลุดอยู่นะคุณปุ้ย ชุดนี้ โอ้ ผัดมันจะบ่ไปบนอีกบ่ครับ ชุดนี้ จะบ่ขึ้นไปบนบ่หลักเก้าเนี่ย เอาเนี่ยครับ งวดที่ผ่านมา ชุดล่างก็ถือว่าหลุดอยู่ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอามาให้เบิ่งเพราะว่า 90 นี่ 90 ไปชนกันกับชุดบน งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมานี่ครับ บนนี่ให้ 09 นะครับ บนนี่เข้าอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ล่างนี่ 90 ไปบนนะครับ แต่งวดนี้มั่นใจว่าล่างบ่มีศูนย์
ครับผม
ล่างบ่มีศูนย์ท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ วิ่งล่าง 9 กับ 8 นะครับ 92 93 96 คุณปุ้ยว่าถ้ามักคือมัก 93 เพิ่นว่าได้แต้ม 2 ได้แต้มเด่นนะครับ ตัวรอง 82 83 86 ครับ นะครับผม 10 ล่าง 9 กับ 8 หน่วยล่าง 2 3 6 นะครับ แต่ว่าล่างถ้าเจ้าเด่นมากนี่มี 1 มี 5 มี 9 เด้อครับ คุณปุ้ย แล้วก็ของอีกเจ้าหนึ่งก็มี ถ้าบ่าวเฒ่าจำบ่ผิดนะครับ ของอีกเจ้าหนึ่งก็จะเป็น 248 หรือ 048 นี่แหละครับ เด่นล่าง
ในหลัก 10 ผมมันจะมี 2 อีกตัวหนึ่งครับผม
ครับ
ไปนั่นนะครับ
หลัก 10 จะมี 2 อีกตัวหนึ่งแม่นบ่
ครับผม แต่คันเบิ้ลมาอาจจะเป็น 22 ก็ได้
อ๋อ หลัก 10 จะมี 2 เอาท่านผู้ชม หลัก 10 จะมี 2 อีกตัว คุณปุ้ยว่าถ้าเต็มสูตรก็จะมี 2 อีกตัวหนึ่ง หลัก 10 ล่างนะครับ เอาแต่ตัวเด่นมาให้ 9 กับ 8 นะครับ แต่ว่า 2 ถ้าจับก็คือ 22 23 26 นะครับ บ่าวเฒ่าเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับ คุณปุ้ยว่าถ้าเต็มชุดเต็มสูตรนะครับ หลัก 10 จะมี 3 ตัว หลักหน่วยมี 3 ตัว แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม ถ้ามาเบิ้ลก็คือ 22
ครับผม
ถ้ามาเบิ้ลคือ 22 ท่านผู้ชม คุณปุ้ยว่าถ้ามาเบิ้ลคือ 22 หลัก 10 ล่างถ้าเต็มสูตร มี 9 มี 8 มี 2
ครับผม
เอาเนาะครับท่านผู้ชม สำหรับชุดล่างอย่างเดียวคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ งวดที่ผ่านมา 90 กับว่าเข้าแล้วครับผม เพราะว่า 90 ไปบนเนาะคุณปุ้ย
ครับผม
<laughs> เป็นยังไงบรรยากาศยังเย็นบ่ อากาศเย็นบ่ครับ
ก็พอดีพอดีครับผม
พอดีพอดี
ถือว่าเย็นครับผม
ก็บ่ถือว่าเย็นหลาย
ครับผม
เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้แหละครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นสไตล์ของเพิ่นคุณปุ้ยนะครับเนาะ เพิ่นจะเว้าบ่หลายเด้อพี่น้องเนาะ ครับ โทรหาเพิ่น เพิ่นก็จะลงให้เลยนะครับ เพิ่นก็จะบ่ค่อยเว้า เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเซียนนะครับท่านผู้ชม บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอกลักษณ์ไผเอกลักษณ์มัน ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เพิ่น พูดน้อยๆนะครับ บ่เว้าหยังมากมาย ได้มาจังใดก็บอกว่าจังซั่นนะครับ บ่ว่าต้องตัวนั่นตัวนี้นะครับ เพิ่นก็ให้ตามสูตรเพิ่นนะครับผม แต่ว่าเพิ่นว่างวดนี้มั่นใจนะครับ ชุดล่างนี่บ่ติดศูนย์นะครับ ชุดล่างไม่ติดศูนย์นะครับ เอาจังใดถ้าติดศูนย์นี่ <laughs> คุณปุ้ยนะครับ เอาบ่าวเฒ่าย้ำให้ครับผม วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างเด่น 9 รอง 8 นะครับผม 92 93 96 เป็นชุดเด่น 82 83 86 เป็นชุดรอง หลัก 10 ล่างเต็มสูตรมีอยู่ 3 ตัว หลัก 10 ล่าง 982 นะครับ หลักหน่วยล่าง 236 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม สำหรับชุดล่างคุณปุ้ยบัวใหญ่ ปลายปีมาแล้วนะครับ เริ่มเดินดีนะครับ หรือยังท่านได้มั่นใจนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ซ่อมเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่ ขอบคุณทุกเซียนนะครับผมที่เพิ่นให้แนวทางมาเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคๆ ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ